สวัสดีครับนักเรียน ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ กลับเข้าสู่วิชาศิลปะ ห้า รหัสสศาลา สามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ วันนี้นะครับเนื้อหาที่เราจะเรียนนะครับ ก็เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้อง แล้วก็สอดคล้องสืบเนื่องมาจากในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ในสัปดาห์ที่แล้วพวกเราได้เรียนรู้กันไปว่า การสร้างสรรค์งานดนตรีนั้น ในสมัยอดีตเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไรบ้าง แล้วก็เกิดจากกิจกรรมอะไรบ้าง คราวนี้เราจะมาเรียนรู้ในอีก สอง หัวข้อนะครับ ที่เกี่ยวเนื่องกันว่าการสร้างสรรค์งานดนตรีนั้นเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง ในหัวข้อที่สามนะครับของเราวันนี้นะครับ การสร้างสรรค์งานดนตรีนั้นเกิดขึ้นจากวิถีชีวิตกับการสร้างสรรค์งานดนตรีครับ นักเรียนทราบไหมครับว่าใน ชีวิตของคนเรานะครับ มีเรื่องของดนตรีเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปเกี่ยวพันกับกิจกรรมต่างๆ ตั้งแต่เกิดจนตาย นักเรียนคิดว่า เรามีดนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องในกิจกรรมอะไรบ้างครับ บางคนอาจจะตอบถูก บางคนอาจจะตอบใกล้เคียงนะครับ วันนี้เราจะลองไปดูวิดีโอนะครับ ที่ครูจะได้นำเอามาให้ทุกคนได้ดูตัวอย่างนะครับว่า ตั้งแต่เกิดจนตายนั้น เรามีสิ่งใดบ้าง กิจกรรมใดบ้าง ที่อยู่ใน ชีวิตของเรานะครับ แล้วเอาดนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องไปชมกันเลยครับ
ดนตรีไทยสมัยรัตนโกสินทร์ ดนตรีในวิถีชีวิตไทย ในวิถีชีวิตของชาวไทย ซึ่งผูกพันเชื่อมโยงกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บรรพบุรุษไทย ได้สร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม เพื่อเป็นมงคลวิถี แห่งชีวิตความเป็นอยู่ของลูกหลานไทยสืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ทุกขั้นตอนของวิถีชีวิตไทย มีศิลปะการดนตรีมาประกอบอยู่ทุกขั้นตอน นับตั้งแต่แรกเกิด ตั้งชื่อ ทำขวัญเดือน โกนผมไฟ โกนจุก บรรพชา อุปสมบท มงคลสมรส ขึ้นบ้านใหม่ ตลอดจนถึงพิธีศพ ล้วนมีดนตรีประกอบทั้งในพิธีกรรมและพิธีสงฆ์ ตัวอย่างเช่น ในพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุของชายไทย เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์แล้ว พิธีมักทำสองวัน เริ่มจากวันแรกเป็นพิธีทำขวัญนาค ปีพาทย์บรรเลงเพลงโหมโรง พ่อนาคเมื่อหมอบอยู่ใกล้บายศรีในมณฑลพิธีแล้ว หมอขวัญเริ่มพิธีทำขวัญโดยลำดับไปตามแบบแผน จนเมื่อถึงเสร็จพิธีจุดเทียนชัย ปีพาทย์จะรับด้วยเพลงมหาฤกษ์ และเมื่อจบบทสุดท้ายของการชุมนุมเทวดา ก็จะให้ลั่นฆ้องขึ้นสามที โห่ร้องอวยชัย ปีพาทย์รับทำนองเพลงสาธุการต้อนรับเทวดาดังนี้เป็นต้น วันรุ่งขึ้นเป็นการแห่พ่อนาคไปอุปสมบทที่วัด หน้าขบวนมีวงกลองยาวหรือแตรวง บรรเลงนำอย่างครึกครื้น เมื่อพระอุปัชฌาย์ประกอบพิธีอุปสมบท ตอนครองผ้า ปีพาทย์บรรเลงเพลงสาธุการ เมื่อเสร็จพิธี พระภิกษุใหม่ออกจากโบสถ์ ปีพาทย์บรรเลงเพลงกล่าวรำเป็นเสร็จพิธีอุปสมบท ในพิธีมงคลสมรส มักนิยมใช้วงมโหรี หรือวงเครื่องสาย บรรเลงประกอบพิธีตั้งแต่เริ่มตักบาตรตอนเช้า พิธีมั่น พิธีหลั่งน้ำสัง ด้วยเพลงที่เป็นมงคลอันไพเราะอ่อนหวาน เช่นมหาฤกษ์ ตับนางนาค ตับวิวาพระสมุทรเป็นต้น งานศพอันเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิตมนุษย์ ดนตรีที่ประกอบในพิธี สามารถใช้ได้ทั้งวงปี่พาทย์นางหงส์ วงปี่พาทย์มอญ เพลงที่ใช้บรรเลงมักเป็นเพลงที่มีทำนองเศร้า เช่นเพลงประจำบ้าน เพลงประจำวัด
จากวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ จะสังเกตได้ว่ากิจกรรมของเรานะครับตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ เรามีดนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องไม่มากก็น้อย ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ มนุษย์ของเรานั้นมีความสัมพันธ์กับดนตรีมาตั้งแต่เกิด ดังจะเห็นได้จากการนำดนตรีไปใช้ประกอบพิธีกรรมนะครับ หรือบรรเลงเพื่อความผ่อนคลายเพื่อความสนุกสนานนะครับ จึงทำให้เครื่องดนตรีต่างๆนั้นถูกนำไปใช้เพื่อประโยชน์ไม่ว่าจะทางพิธีกรรม หรือว่าทำให้เกิดความสบายใจนั่นเองครับ และหัวข้อสุดท้ายนะครับ เทคโนโลยีกับการสร้างสรรค์งานดนตรี นักเรียนพอจะทราบใช่ไหมครับว่าการสร้างสรรค์ เครื่องดนตรีในสมัยอดีตนั้น มีการสร้างสรรค์อุปกรณ์ต่างๆที่มาจากสิ่งรอบๆตัว มาจากวัสดุจากธรรมชาติ มาจากเครื่องใช้ไม้สอยที่หาได้ง่ายจากรอบๆตัวเอามาสร้างเป็นเครื่องดนตรี แต่ว่าในสมัยนี้นั้นมีการนำเอาเทคโนโลยีนะครับ มาสร้างสรรค์เป็นเครื่องดนตรีที่ให้เสียงที่ไพเราะขึ้น แล้วก็ให้เสียงที่มีความแปลก แล้วก็มีความสร้างสรรค์มากขึ้นนะครับโดยมีการนำเอาไฟฟ้านะครับมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเครื่องดนตรีแล้วก็ทำให้เสียงดนตรีนั้นมีความน่าสนใจมีความแปลกนะครับรวมถึงมีการนำเอาจังหวะนะครับที่เกิดจากการสร้างสรรค์โดยเครื่องดนตรีเหล่านั้นนะครับมาสร้างเป็นผลงานดนตรีที่ไพเราะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับออร์แกนไฟฟ้านะครับเครื่องแอคคอร์เดียนนะครับคีย์บอร์ดกีตาร์เบสอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ อันนี้ก็เป็นห้องเรียนของสาขาเทคโนโลยีดนตรีกำลังอัดเสียงกันอยู่ครับ
เอกเทคโนอะค่ะทำอะไรได้บ้างอะคะนอกจากแบบ
อัดเสียงใช่ไหม
ใช่
อ๋อทำได้หลายอย่างครับ produce เพลง arrange เพลง อัดเสียง mix เสียง พอเราอัดมาแล้วเราสามารถเอาเพลงเนี่ยมา mix ผสมกันให้เป็น sound professional ได้ mastering เพลงที่จะปล่อยออกไปทางช่องทางต่างๆ ได้ เอาไปประยุกต์ทำ live sound ก็ได้ไปทำคอนเสิร์ตให้วงวงศิลปินก็ได้ อาจจะทำเพลงประกอบหนังอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน คือมันหลากหลายมากครับ
แล้วอย่างเวลาที่สอบอะค่ะเอกนี้สอบยังไงอะคะ
การสอบเข้าเนี่ยจะเป็นข้อเขียน เป็นเรื่องเกี่ยวกับ audio engineer เป็นความรู้เบื้องต้นในการแบบ mix เสียงทำเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าก็ต้องสอบปฏิบัติดนตรีผ่านเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องไปควบคู่กันครับถ้า
ก็ต้องมีเอกมีเครื่องเป็นของตัวเองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ ทุกคนยังมีเอกยังเรียนโฟกัสเรื่องของเครื่องดนตรีของตัวเองอยู่ แต่ว่ามาประยุกต์เรื่องของเทคโนโลยีเสริมเข้าไปด้วยครับ
แล้วอุปกรณ์ที่เราใช้เรียนกันนะคะเทียบเท่าค่ายทำเพลงหรือว่าบริษัทใหญ่ๆเลยไหมคะ
เทียบเท่าครับอุปกรณ์ทุกอย่างเราทำได้แล้วก็ถ้าความรู้ความสามารถที่เรามีเราก็ทำได้เลยครับ
รวมถึงในยุคปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีการนำเอาเทคโนโลยีของการสร้างสรรค์นะครับหรือว่าการนำเสนอ การแสดง ให้มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นทำให้เพลงที่เราฟังนั้นมีความน่าดึงดูดมากขึ้นทุกคนจะเห็นได้จากคอนเสิร์ตต่างๆนะครับที่มีการใช้ไฟใช้แสงใช้สีนะครับหรือว่าใช้ควันหรือกระทั่ง ภาพจอ แอล ซี ดี ประกอบนะครับทำให้การแสดงคอนเสิร์ตนั้นๆมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับโดยปัจจุบันนะครับก็ได้มีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยสร้างสรรค์ให้การแสดงมีความน่าสนใจรวมถึงมีการใช้ระบบไฟฟ้าแสงสี ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนำมาผสมผสานนะครับแล้วก็ได้นำเอาพวกเครื่องดนตรีที่เป็นยุคใหม่นะครับเช่นเครื่อง scratch แผ่นที่เป็นการเอาจานเสียงนะครับมาวางเข้ากับตัวตัวเลื่อนนะครับแล้วเราก็ถูแผ่นเสียงไปมาทำให้เกิดเสียงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะแล้วก็ทำให้เพลงนั้นมีความไพเราะและก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้น จะสังเกตเห็นนะครับว่าตั้งแต่ยุคสมัยอดีตนะครับเครื่องดนตรีของเรานั้นก็เป็นเครื่องดนตรีที่อย่างง่ายแล้วก็กิจกรรมที่ทำให้เกิดดนตรีนั้นก็เป็นกิจกรรมที่ง่ายๆด้วย แต่กว่าจะพัฒนามาเป็นดนตรีที่ไพเราะในปัจจุบันนี้ก็ผ่านมาเป็นหลายร้อยปีนะครับเป็นพันปีด้วยซ้ำที่ทำให้ดนตรีนั้นมันมีความไพเราะแบบที่เรานั้นพึงพอใจแต่แน่แต่แน่นอนครับว่า สิ่งต่างๆนั้นก็ย่อมไม่หยุดนิ่ง ดนตรีก็ย่อมจะมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่ว่าในอนาคตนั้นเครื่องดนตรีที่เราเคยเห็นณปัจจุบันอาจจะเป็นเครื่องดนตรีที่แปลกหน้าแปลกตาไปนะครับ อาจจะเป็นเครื่องดนตรีที่ไม่จำเป็นที่จะต้องจับที่เครื่องโดยตรงนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เรานั้นสามารถฟังเพลงที่ไพเราะ หรือว่าอาจจะชมการแสดงที่มีความแปลกใหม่น่าสนใจได้มากกว่านี้นะครับ ยังไงอยากให้ทุกคนนะครับลองติดตามนะครับดูว่าลักษณะของการสร้างสรรค์งานดนตรีเนี่ยต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ทิศทางของเอ่อเพลงในปัจจุบันนี้จะมีการสร้างสรรค์แบบไหนบ้างนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนั้นลองติดตามนะครับ แล้วก็ลองเปิดใจฟังเพลงหลาย ๆ แนวดูนะครับ และจะทราบว่าเพลง ที่อยู่ในโลกของเรานั้นยังมีความแปลกใหม่มากมายแล้วก็หลากหลายนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในครั้งหน้านะครับ ถ้าหากว่านักเรียนนั้นมีข้อสงสัยต่างๆนะครับ สามารถทักมาได้ที่ inbox ของเพจ ของครูก๊อฟเลยนะครับ หรือว่าติดต่อมาที่ครูโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับในครั้งหน้าจะเป็นเนื้อหาอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ